สวัสดีจ้า เมื่อเช้าแม่แมวไปให้อาหารน้องกระรอกแต่เช้าเลย ฝนตกหนักมากเมื่อคืน สภาพที่สวนจตุจักรนะคะ กิ่งไม้ต้นไม้บางต้นก็ล้มระเนระนาดเลยกิ่งไม้หล่นกันเต็มไปหมด น้องกระรอก บางตัวไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะ ที่แม่แมวมาก็โซนนี้ก็จะเจอน้องส้มจี๊ดยังอยู่นะโซนข้างหน้าก็ยังอยู่แม่แมวก็รีบเอาผลไม้ไปวาง รีบๆเข้าไปวางนะ ไม่ได้เดินเข้าไปข้างในมากเพราะว่ามันอันตรายนะ ต้นไม้มันบางกิ่งก็ยังไม่ได้ร่วงเต็มที่นะแม่แมวก็รีบๆเอาไปวางที่จะวางได้นะ สูงๆให้น้องนะที่หลงเหลืออยู่ตอนนี้ตรงนี้ก็ส้มจี๊ดก็ยังอยู่นะเออมีน้องหลายตัวที่มารับอาหารบางตัวก็ตกใจแตกตื่นหนีไปไหนก็ไม่ทราบนะเออรอให้สงบสงบแล้วแม่แมวมาให้ใหม่นะลูกนะดูสิคะนี่ส้มจี๊ดยังอยู่นะเออแล้วก็โซนที่กิ่ง ต้นไม้หักมากก็จะโซนนี้นะ แล้วก็โซน คุณปู่หมวกกันน็อกนะก็หักเยอะอยู่นะแม่แมวก็เดินผ่านแล้วก็เดินเอาไปให้นะนี่เดี๋ยวอาพาไปนะคะ ดูสิคะเนี่ยโอ้ยน้องเป็นไงมั่งก็ไม่รู้นะเออแม่แมวก็ โอ้สงสารน้องไม่รู้ทำไงนะก็เหมือนคนเหมือนกันนะเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคนก็หนีกันชุลมุนเหมือนกันนะนี่เวลาแผ่นดินไหวนี่แม่แมวก็มาเจอหมวกกันน็อกนะคุณปู่คุณปู่ยังอยู่ดีอยู่นะเออต้นไม้หักแต่คุณปู่บอกว่าเออสบายปู่อันอยู่มาช่ำชองแล้วแม่แมวก็เอาอาหารไปให้ตนอื่นแล้วก็รีบให้คุณปู่ด้วยเอ่อกองกองไว้เออมีที่ใส่ไว้ข้างในนะก็ให้คุณปู่มาแบ่งๆกับเพื่อนกินนะยามนี้แบ่งกันหน่อยนะลูกนะเออ